ฝนตกหนักส่งผลน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ในอำเภอชะอำค่ะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดพายุฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ส่งผลให้มวลน้ำจำนวนมากไหลท่วมถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพมหานคร บริเวณปากทางเข้าชุมชนห้วยทรายใต้ เขตเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี มีน้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจรทั้งสามเลน สูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ทำให้รถยนต์ผู้ใช้รถใช้ถนนผ่านเส้นทางดังกล่าว ใช้ได้เพียงหนึ่งช่องทางการจราจรเลนขวา ซึ่งจากการตรวจสอบพบเป็นน้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจร เพื่อรอการระบาย เนื่องจากมีเศษขยะวัชพืชไหลมาตามน้ำอุดท่อระบายน้ำริมทาง ยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ทำให้ปริมาณน้ำลดลงช้า โดยขณะที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พบชายหนึ่งราย เดินเอาถุงดำตัดมาสวมศีรษะ และตัวเดินลุยน้ำแบกถุงดำหนึ่งใบเก็บขยะที่อุดตันตามท่อระบายน้ำ ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาตลอดระยะทางเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนสัญจรผ่านไปมา และชาวบ้านในพื้นที่ต่างพากันชื่นชมชายคนดังกล่าวเป็นจำนวนมาก จากการตรวจสอบทราบว่าชายคนดังกล่าวชื่อนายสมพรสุทธิประภาอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานกวาดขยะของเทศบาลเมืองชะอำประจำชุมชนห้วยทรายใต้ นายสมพรกล่าวว่าฝนได้ตกหนักมาตั้งแต่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา พอมาถึงรุ่งเช้าตนได้ออกมาทำหน้าที่กวาดขยะตามปกติ เห็นน้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจร จึงเดินเก็บขยะตามท่อระบายน้ำริมทาง เพื่อเร่งระบายน้ำไม่ให้ท่วมขังพื้นผิว ซึ่งบริเวณริมถนนเพชรเกษมห้วยทรายใต้อำเภอชะอำ เป็นจุดที่น้ำท่วมขังเป็นประจำและรอการระบาย จึงทำให้เวลาฝนตกหนักจะมีน้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจรเป็นประจำ แต่ท่วมขังไม่นานก็จะระบายหายไปหมด